เธออันนี้อ่านว่าอะไรหรอ
ไหนอ่ะ
อันเนี้ย
น่าจะเหอโขยู่เคอร์ไหม
ต้องสำเนียงอีกนิดนึงไหม
อืมงั้นก็มาดูคำศัพท์ดีกว่าจะได้ออกเสียงถูกเนาะ
อืม
เดี๋ยวกูมานะ ไปไหน
ไปทำธุระ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
เอาดิ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวจะมานั่งมานั่งมานั่งแม่
ว้ายคนละคนเหรอ
มามามาเกมมาเกมไหมอุ้ยดาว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 
เอาเอาเอาเออเออ เลิกเลยแหละ เฮ้ยเพจ๋าเย็นนี้ไปเดินงานประท้วงปะ
ไปไปไปเตรียมไปด้วยกันเปล่า
เออไปดีกว่า
ไปด้วยกัน
เออแล้วเย็นนี้กินอะไรดีอ่ะ
มึงกูอยากกินไอ้นั่นน่ะหมูท้าไข่อยู่นะ
ไม่เอา39ไหมล่ะ
เออ
คนละชุด
ไม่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 อิ่มหรอ
เฮ้ย มีมั้ง
ว่ามันก็ไม่ดีนะ
นี่ลองหน่อยลองหน่อย แล้วเรามีหลายอัน
เฮ้ยทำอะไรกันวะ แน่ เดี๋ยวนี้หัดเล่นเอาหน่อยเอาหน่อยมา
ไม่มีเปล่า
อ่ะ
ให้เนี่ยมียา
ครั้งแรก
พวกกูมีกันหมดเลยไม่มีคนเดียวไม่ได้
ตามอีกตามอีกมี
ดูกูมีอะไร
มีหลายคนมีหลายคน
มันจะดีหรอ
ดี
อารมณ์ดีอ่ะ
ที่เราเรียนใช่ปะมึงแบบถ่ายเลยลอง
เอา
นี่แหละจุดเลยจุดเลยไปชัก
เอา
มามา อันนี้อ่ะลองลองลองครั้งแรกครั้งแรกเห็นไหม เออ
ก็ทำไปดิก็ดี
นี่มันรอนนี้ของเด็ดของเด็ด
ของดี
ต้องเทต้องเทต้องเทเปิดดิเปิดดิ
อุ้ย
อุ้ย
เต็ม เครียดเครียด
โอ้ย
ค่อยค่อยค่อย
โอ้ย สูดเลยสูดเลย
ก็แปลก
นี้แหละ
เออไปนู่น
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
ก็เออก็ดี
ของดีเลยนะเนี่ยกว่าจะหามาได้อะ
หาซื้อยากมาก
รู้ไหมกว่าคุณจะเข้าไปโรงเรียนได้อะยากแค่ไหน
แกว่าเพลงทำมันเปลี่ยนไปปะวะ
เออเราว่ามันก็เปลี่ยนไปแล้วมันดูห่างๆพวกเราไปยังไงก็ไม่รู้
ไม่ค่อยมาคุยเล่นเหมือนเมื่อก่อนเลย
มึงว่ามันเครียดอะไรหรือเปล่าเออกูก็คิดเหมือนมึงมันเครียดอะไรมันบอกว่าวะ
ว่ามีปัญหา
ไม่ดีมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ลองไปคุยกับมัน
ไป ไม่ตรงกันใครวะ
พี่นางทำอะไร
อะไรพี่มาทำอะไร
คุณทำอะไรก็ได้นะของกู ไม่มันสิ่งไม่ดีนะ
เออเนี่ย
ทำไมล่ะ
มันไม่ดี
มันก็เรื่องของกูไหม
มึงจะทำทำไม
ก็เรื่องของกูดิ
เออมันไม่ได้เราเตือนดีๆแล้วมันก็ไม่ฟังไป
เออ
ไอ้ต้นน้ำไปยัง
นี้ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันเลย
ก็แล้วแต่
ไปยังไปยัง
This is the vacation time เวลานี้ฉันมีความหมาย